สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่ฉันได้มีโอกาสพบกับท่านปานเทพกล้านรงค์ราน อดีตเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าเลขาธิการกปรท่านที่สี่ในงานเปิดตัวหนังสือ และนิทรรศการเกี่ยวกับหนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปานเทพคะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับยินดีครับ
ค่ะสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
นับตั้งแต่ที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกปรท่านที่สี่เป็นต้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยยังมีตรงไหนที่รู้สึกว่ากปรควรจะเผยแพร่หรือว่าควรจะเน้นย้ำต่อประชาชนบ้างคะ
ครับ ครับปัจจุบันนี้สำนักงานกปรก็มีกิจกรรมมากเลยนะฮะมีสมัยที่ผมอยู่เนี่ยก็มีโครงการพระราชดำริเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
สามพัน โครงการนะฮะนะฮะ
อ๋อยุคนั้นสามพัน
สามพัน
โครงการปี
สามพัน โครงการฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่สี่พันสามร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
ก็สองพันห้าร้อยสี่ สี่พัน กว่าโครงการแล้วนะฮะก็เอ่อเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงงานอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะฮะก็มีโครงการต่างๆมากมายซึ่งสำนักงานกปรเนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยงานประสานงานโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะเผยแพร่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริเนี่ยให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบรับรู้ก็มีการจัดผมเห็นว่ามีการจัดนิทรรศการมีอะไรต่างๆมากมายนะครับมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยให้ประชาชนได้รับทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเนี่ยเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริในหลายๆส่วนด้วยกันที่ที่ผมเห็นนะฮะที่ประทับใจก็คือเรื่องของศูนย์ศึกษาการพัฒนา
ค่ะตอนนี้มีหกแห่งทั่วประเทศ
อันเนื่องมาจากมีหกแห่งหกแห่งครับก็สำนักงานกปรก็จะพา สื่อมวลชนนะครับไปนะครับตลอดจนมีการจัดนิทรรศการของศูนย์ศึกษาต่างๆซึ่งศูนย์ศึกษาแต่ละแห่งเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทรง เอ่อเป็นคนเลือกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้พระราชทานแนวพระดำริทั้งทั้งหกแห่งเลยนะฮะก็อย่างที่ว่าเริ่มตั้งแต่ที่ศูนย์การศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนใช่ไหมครับแล้วก็เรื่อยๆมาแต่ละศูนย์ศึกษาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบซึ่งควรค่ากับการที่ประชาชนทั่วไปรวมทั้งเยาวชนเนี่ยไปดูอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าก็จะสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการพัฒนาซึ่งหลากหลายกันทั่วประเทศหมดอย่างยกตัวอย่างเช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนาภาคเหนือที่ห้วยฮ่องไคร้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารทำยังไงจะรักษาป่าต้นน้ำลำธารนะฮะไว้ให้ได้เนี่ยก็จะมีเรื่องป่ามีเรื่องของ ฝายต้นน้ำลำธารที่เรียกว่าเช็คแดมอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มีการพัฒนาหลากหลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเอาเอาเอาข้ามไปทางภาคใต้เลยภาคใต้ที่นราธิวาสก็เป็นศูนย์ศึกษาอีกอย่างหนึ่งปัญหา
พิกุลทอง
พิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริปัญหาที่นั่นก็คือปัญหาเรื่องดิน ดินนั่นก็จะเป็นดินเปรี้ยวเปรี้ยวจัดๆที่เรียกว่าดินพรุนะครับพระองค์ท่านก็พระราชทานโครงการที่เรียกว่าโครงการแกล้งดินอย่างที่คุณคุณสายสว่างก็ทราบแล้วนะฮะทรงพระมหากรุณาธิคุณวิธีการต่างๆว่าจะทำยังไงให้ดินซึ่งมันเปรี้ยวเนี่ยให้มันเปรี้ยวสุดๆเลยนะครับมีวิธีการต่างๆนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็
ใช่ค่ะ
ปรับปรุงพัฒนาต่างๆมีรูปแบบต่างๆมากมายนะครับทางด้านของทางด้านตะวันออกเอาทางทะเลบ้างก็มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอะไรฮะ
ค่ะ อ่าวคุ้งกระเบ
อ่าวคุ้งกระเบนเนื่องมาจากพระราชดำริก็จะเป็นรูปแบบการรักษาป่าโดยเฉพาะป่าชายเลนแล้วก็อาชีพประมงต่างๆให้อยู่ด้วยเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปแบบของศูนย์ศึกษาการพัฒนาซึ่ง
น
ประชาชนนะครับก็จะได้รับทราบรับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณต่างๆท่านต่างๆแล้วก็มีเยอะแยะไปหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยสำนักงานกปรซึ่งเรามีหน้าที่โดยตรงนะครับ ในการที่จะ ให้ประชาชนได้รับทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในโครงการพระราชดำริต่างๆเขาก็พยายามทำผมเห็นเขาผมก็ชื่นชมนะฮะเราออกมาแล้วตั้งหลายปีเนี่ยก็เห็นว่ายังทำมากเลยพยายามจัดโครงการอย่างนั้น
ก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่อง
เมื่อเมื่อเร็วๆนี้ก็จัดกับ กองทัพไม่ใช่เหรอฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะในยุคที่ท่านดำรงตำแหน่ง
ครับ
ตอนนั้น สามพัน กว่าโครงการตอนนี้สี่พันสามร้อยห้าสิบ
สามพันนะประมาณ
โครงการ แต่ว่าเรื่องของโครงการเกี่ยวกับน้ำมากเป็นพิเศษเลย
ครับ เรื่องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านี้อาชีพการเกษตรนะครับถ้าไม่มีน้ำก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพระองค์ท่านก็จะมีพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยนะครับน้ำผิวดินเนี่ยนะจะเก็บไว้ยังไงนะครับก็มีตั้งแต่โครงการขนาดใหญ่อย่างอ่างอย่างเขื่อนนะครับ
เขื่อนค่ะ
ลงไปจนถึงฝายลงไปจนถึงบ่อน้ำขนาดเล็กตามโครงการทฤษฎีใหม่ต่างๆนี่ฮะก็จะมีมากมายเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องน้ำก็หลายอย่างนะฮะเรื่องน้ำท่วมเนี่ยประเทศไทยเราก็มีปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าน้ำไม่พอเพียงนะฮะบางทีก็น้ำก็มากเกินไปก็น้ำท่วมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำน้อยก็น้ำแล้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
น้ำคุณภาพของน้ำน้ำเสียอีกนะฮะเพราะฉะนั้น
น้ำเสียก็ทรงคิดบำบัดน้ำเสียอีก
หมดหมดเลยฮะเพราะฉะนั้น
เอ๊ะตอน ตอน ตอนยุคคุณปานเทพมีเขื่อนป่าสักกับเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วหรือยังคะ
มีแล้วฮะ เอ่อมีแล้วครับมีแล้วฮะเขื่อนป่าสักนะครับก็เป็นเขื่อนซึ่งโอ้ช่วย
ค่ะ
ประชาชนอย่างมากเลยผมยังจำตัวเลขได้เลยนะฮะเก็บน้ำทั้งหมดเก้าร้อยหกสิบล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ ค่ะ <laughs> ทำงานมานานจนจำได้แม่นเลย
นะครับ นะก็ยังจำได้หมดนะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ยังมีคุณูปการ เราจะเห็นว่าช่วง ช่วงเดือนสองเดือนนี้ทุกคนก็กังวลเรื่องของน้ำท่วมเราก็เห็นการทำงานอย่างหนักของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
น้ำท่วมนะครับ ครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลรวมถึงประตูระบายน้ำคลองลัดโพ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นี่คือพระราชดำริทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยครับทั้งนั้นเลยครับเขื่อนป่าสักก็เก็บน้ำเอาไว้นะน้ำตรงนั้นก็เยอะมากนะฮะเก็บน้ำไว้แล้วก็ใช้ต่างๆแล้วก็จะมีประโยชน์ลงมาถึงภาคกลางเลยนะฮะเก็บน้ำเอาไว้นะครับขุนด่านประการชนก็อยู่ทางด้านที่อยู่นครนครนายกแถวนั้นก็
อยู่นครนายกค่ะ
มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมากนะครับนอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวด้วยใช้น้ำนั้นในการที่จะล้างดินอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
อีกหลายๆอย่างอย่างโครงการลัดโพเนี่ยโอ้นะครับลัดโพ
ค่ะ รีบระบายลงทะเล
ระบายออกไปนะแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะน้ำก็ลงทะเลไปอย่างรวดเร็วเนี่ยนี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระราชทานให้ให้กับประชาชนนะครับต่างๆมากมายเลยเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก็จะมีแนวพระราชดำริมากมายและพระองค์ท่านก็จะทรงเชี่ยวชาญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องน้ำมาก
ค่ะ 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 สุดท้ายค่ะ ท่านปานเทพอยากจะบอกไปถึงประชาชนที่ชมรายการรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ เวลาที่เยาวชนเห็นจัดนิทรรศการ เห็นการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจหรือว่าโครงการพระราชดำริ
ครับ ครับ
เขาเขาควรจะเรียนรู้อะไรที่ลึกไปกว่านั้นคะ
ผมอยากจะให้เยาวชนตระหนักรู้ถึง เบื้องหลังของโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับพระองค์ท่านเนี่ยทรงศึกษาโครงการต่างๆนะครับเวลาจะเกิดโครงการขึ้นมาเนี่ยนะครับพระองค์ท่านจะดูถึงในดูในรอบด้านเลยอย่างที่ผมเอ่อเรียนคุณสายสวรรค์ตอนที่สัมภาษณ์นะฮะเรื่องของการต้องต้องเข้าใจ เข้าใจสภาพของภูมิประเทศต่างๆนะครับเรียกว่าภูมิสังคมอย่างที่ว่านะเข้าใจภูมิประเทศเข้าใจวิถีชีวิตของคนที่นั่นว่าเป็นยังไงนะครับนะครับนอกจากนั้นก็คือการเข้าถึงเนี่ยสำคัญมากเลยจะต้องเข้าไปสัมผัสกับประชาชน ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเราจะมาช่วยเหลือเขาอย่างไรนะครับ ฟังความเห็นของประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาทุกอย่างไปใส่หมดนะพระองค์ท่านทรงรับสั่งว่าใช้ที่เรียกว่าอะไรฮะระเบิดอะไรฮะ
ระเบิดจากข้างใน
ระเบิดจากข้างในคือว่าให้ประชาชนพร้อมซะก่อนเนี่ยเหล่านี้นะครับ เออเยาวชนควรจะรับทราบรับรู้นะครับว่า
เขาเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเขาด้วยนะคะ
ประยุกต์ใช้กับชีวิตนะฮะว่าชีวิตเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะต้องเอ่อเรื่องความรู้สำคัญต้องเป็นความรู้ที่รอบด้านเป็นความรู้ที่ใช้สติสัมปชัญญะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เราก็สามารถจะวางแผนชีวิตของเราได้ซึ่งพระองค์ท่านก็ทำเป็นรูปแบบนะฮะเป็นเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้เห็นนะครับที่เยาวชนหรือประชาชนทั้งหมดเลยนะฮะคุณสายสวรรค์จะได้มองพระองค์ท่านแล้วก็น้อมนำขึ้นมาเจริญต่อยรอยตามพระยุคลบาทของพระองค์ท่านครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณปานเทพมากนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่ง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ กับเรื่องราวดีๆ ที่ได้รับการถ่ายทอดจากอดีตเลขาธิการกปรคุณปานเทพกล้านรงค์รานค่ะ ดิฉันสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ